เนยอดทนนิดนึงนะจ๊ะ หนาวมากไหมจ๊ะ
พ่อแม่ เห็นจะค่อยสบายแล้ว
ขอบคุณท่านมากค่ะ คืนนี้เป็นคืนแรก ที่พวกเรานอนหลับสบายโดยไม่มีใครมารบกวน
เธอเป็นชาวสุพรรณหรือจ๊ะ
ฉันเกิดในสุพรรณค่ะ ฉันเป็นเลือดสุพรรณแท้ เลือดสุพรรณ เกลียดชังพม่ายิ่งกว่าใครๆทั้งนั้น
แต่จะไม่มีสักวันหรือ ที่เลือดสุพรรณจะมีไมตรีจิตต่อพม่าบ้าง
ไม่ทราบค่ะ
เธอชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อดวงจันทร์ค่ะ
อืมดวงจันทร์ ชื่อสมตัวเหลือเกิน เธองามดั่งดวงจันทร์ ที่กำลังส่องแสงอยู่บนท้องฟ้าดวงนั้น
แต่ดวงจันทร์ดวงนี้ กำลังถูกเมฆบดบัง จะหาความงามสักนิดเดียวก็ไม่ได้
สายสมร งามงอนยิ่ง อย่าง เอ่ย นางสวรรค์เอ่ย เอ่ยงามงอนยิ่งอย่าง เอ่ยนางสวรรค์ พิษพัก งาม เทียบ เอ่ยเปรียบดวงจันทร์ ในสุพรรณ หางใน เอ่ยไม่เหมือนนางเอ่ย ดอกเอ่ยเจ้าดอกบุษบัน พี่ แสนรักดวงจันทร์ สุดจะกลั้น แล้วเอ่ย อย่าเคืองแค้น แสน โกรธ เอ่ยคุมโทษนัก พี่แสนรัก แน่ใจ เอ่ยอย่าได้ มังเอ่ยเอ่ยพี่แสนรักแน่ใจ เอ่ยอย่าได้มัง เมื่อเสร็จศึก จะขอ อยู่ เอ่ยเป็นคู่นาง อย่าระคังเชิญ เมียงเอ่ย ไมตรีกันเอ่ย ดอกเอ่ยเจ้าดอกกันนิกาถึงมีกำเนิดเป็นพม่า แต่ดวงวิญญาเป็นไทยเอ่ย
ได้ฟังคำ รำวอน ด้วยอ่อนหวาน เอ่ยเยาวมานเบาใจ เอ่ย หายหวานหวาน พม่าดี ก็ มี อยู่เหมือนกัน ใช่จะชั่ว ไป ทั้งนั้น เอ่ยทุกทิศทาง นึกถึงคราวที่เขา ได้ช่วยเหลือ ก็น่าเชื่อ น้ำใจ เอ่ย เขาไว้บ้าง เป็นเพียงแค่ เขาสมัคร มารัก นาง ท่าทาง ชายนี้ เอ่ย ก็น่า รัก